รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับมีการเยือนลาวอย่างเป็นทางการนะครับ พร้อมเข้าคารวะนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาวในโอกาสรับตำแหน่ง พร้อมหารือส่งเสริมการลงทุนความร่วมมือ 2 ประเทศทำให้ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันของประชาชนทั้งสองประเทศมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ คุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวอย่างเป็นทางการ เพื่อแนะนำตัวหลังรับตำแหน่ง ซึ่งถือเป็นประเทศแรกที่นายมาริศนะครับเดินทางเยือนหลังจากที่เข้าทำหน้าที่ โดยมีนางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์ให้การต้อนรับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับได้เข้าเยี่ยมคารวะนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว โดยนายสอนไซได้แสดงความยินดีในโอกาสที่นายมาริศเข้ารับตำแหน่ง และเชื่อว่าการพบกันในครั้งนี้จะเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น รวมถึงขยายความร่วมมือทุกมิติ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ที่ให้โอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ พร้อมฝากความระลึกถึงจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมายังนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวด้วย แล้วก็เชิญเดินทางไปเยือนไทยอย่างเป็นทางการในโอกาสที่เหมาะสมต่อไป จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังได้เดินทางเข้าพบหารือกับนายเสลิมไซ กรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาว พร้อมขอบคุณนายเสลิมไซ ส่งสารแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่ง และได้เล่าถึงการเข้าพบนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวว่าได้ให้คำมั่นสัญญาจะพยายามดำเนินนโยบาย เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันของประชาชนทั้งสองประเทศ มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ขณะที่นายเสลิมไซพร้อมร่วมมือกับไทยในทุกมิติ เพราะว่าไทยและสปป.ลาวมีวัฒนธรรมประเพณีที่มาจากรากเหง้าเดียวกัน และเป็นประเทศเดียวในโลกที่พูดกันสองภาษาแต่เข้าใจกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คุณมาลิศบอกว่าได้กล่าวภายหลังจากเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว แล้วก็พบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาว โดยหวังครับว่าความสัมพันธ์ 75 ปีไทยสปป.ลาวในปี 2568 จะยกระดับและมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้พี่น้องประชาชนไทยและสปป.ลาวไปมาหาสู่กันมากขึ้น ประหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นญาติมิตรกันและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พบกับนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ซึ่งนายกรัฐมนตรีไทยได้เน้นย้ำให้ตนหารือถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ เพื่อสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวซึ่งปีนี้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวสปป.ลาวด้วยเช่นเดียวกัน ตนจึงอยากเห็นพัฒนาการด้านการท่องเที่ยวร่วมกัน ให้นักท่องเที่ยวที่มาไทยกัมพูชามาเลเซียหมุนเวียนมาสปป.ลาวมากขึ้น และอยากเห็นการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อรองรับการท่องเที่ยวในสปป.ลาวมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เน้นย้ำครับในเรื่องนี้บอกว่าไทยสนับสนุนบทบาทของสปป.ลาวในการเป็นประธานอาเซียนอย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นการเยือนครั้งแรกนะครับหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งสำหรับคุณมาริศนะครับ
ใช่ค่ะพอฟังเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ไทยลาวก็คิดถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะคะที่ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเนาะในต้นปี 2568 ด้วยนะคะ